สวัสดีครับ ก็ขออนุญาตใช้โอกาสนี้สวัสดี พี่น้องที่อยู่ณที่นี้ และพี่น้องที่รับฟังอยู่ทางบ้านนะครับ ก็เป็นปกติทุกวันพฤหัสบดีที่ วงดนตรีไทย จิตอาสาโรงพยาบาลพหลของเราเนี่ยได้มาให้บริการท่านด้วยเสียงเพลงนะครับ ซึ่งสำหรับวันนี้เนี่ยนะฮะจะมี เพลงที่ฝากไปยังพี่น้องทางบ้านนะครับ ด้วยผลงานเพลง ลาวแพนน้อยนะครับ รับฟังรับชมกันได้เลยครับ